สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่อง Husband I Want to Eat You แปลเป็นไทย สามีฉันอยากกินคุณ ตอนที่ 17 ถึงตอนที่ 19 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจ Alice มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไปให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย เจ้านายคะ นี่เรายังอยู่ในบ้านผีสิงกันอยู่เหรอคะ หวังต้าจี้ เธอกลัวจนเสียสติไปแล้วแน่ๆ นั่นมันคนนะ ถ้าเธอยังกลัวก็จับมือฉันไว้แน่นๆก่อนก็แล้วกัน มือเจ้านายนุ่มๆ ขอบคุณนะคะเจ้านาย เจ้านายเป็นคนดีจัง เธอหยุดชมว่าฉันเป็นคนดีสักทีจะได้ไหม คุณเป็นเจ้านายที่ดีที่สุดในโลกเลย เฮ้อ ไปกันเถอะ ฉันจับมือกับเจ้านายได้ไงอ่ะ ฉันเป็นแค่คนเดินดินธรรมดาคนหนึ่ง ถ้าฉันเป็นลูกเศรษฐีก็ดีสิ จะได้คู่ควรกับเจ้านายขึ้นมาหน่อย หวังต้าจี้จะคิดยังไงบ้างนะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นต้องรีบเสนอตัวให้ฉันแน่ๆ แต่เธอไม่แสดงท่าทีแบบนั้นเลย ฉันคงบ้าไปแล้วแน่ๆ มัวแต่เดาความคิดของเธออยู่ได้ ทำไมวันนี้ต้าจี้ถึงยังไม่ออกมาสักทีล่ะ วันนี้หวังต้าจี้ไม่ลงมากินอาหารเช้าเหรอเชฟโฉ ยังเลยครับ สงสัยคงยังไม่ตื่นมั้งครับ ไม่น่าใช่นะ หรือว่าเมื่อวานกินอาหารทะเลมากไปเลยปวดท้องอีกหรือเปล่า ฮัลโหล หวังต้าจี้ เธอปวดท้องอีกแล้วใช่ไหม ไม่นี่คะ ฮัลโหล เฮ้ เฮ้ หวังต้าจี้ เธอโอเคไหม ฮะ แผ่นดินไหวเหรอ หวังต้าจี้ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่านี่คะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ แผ่นดินไหวเหรอ เปล่า ฉันแค่คิดว่าเธอคงปวดท้องอีกแล้วนะ มามุงดูอะไรกัน กลับห้องของตัวเองไปได้แล้ว เมื่อคืนเธอนอนไม่หลับใช่ไหม <laughs> ใช่ค่ะ เมื่อวานเล่นเยอะไปหน่อย เลยนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ เอ๊ะ มือเจ้านายไปโดนอะไรมาคะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก คงไปชนอะไรเข้ามั้ง ก็เธอนั่นแหละ บีบมือฉันซะแรงเลย เจ้านายรอฉันสักครู่นะคะ เมื่อก่อนฉันก็ซุ่มซ่ามเดินชนอะไรทั่วไปหมด ฉีดยาสเปรย์ตัวนี้ลงไป แล้วก็ค่อยๆนวดแบบนี้ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็เจ้านายก็ระวังหน่อยนะคะ ขอบใจนะ ฉันกลับที่ทำงานก่อนละ เธอก็ไปนอนต่อเถอะ หวังต้าจี้ เธอยอมรับมาซะเถอะ เธอแอบคบกับท่านประธานติงมานานแค่ไหนแล้ว อะไรนะ ฉันเคยบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเจ้านาย เธอยังจะมาเสแสร้งอีก เธอคิดว่าเราไม่เห็นหรือไง ว่าเมื่อกี้เธอจับมือท่านประธานน่ะ เมื่อกี้ฉันแค่ทายาให้เจ้านาย มือเขาเจ็บน่ะ เชียนเชียน เมื่อคืนฉันเห็นหวังต้าจี้นั่งรถของท่านประธานติงออกไปข้างนอกด้วยล่ะ กว่าจะกลับมาก็ดึกมากๆเลย หวังต้าจี้ เธอมันผู้หญิงหน้าไม่อาย ต่อหน้าพวกเรา ทำเป็นใส่ซื่อไร้เดียงสา แต่ต่อหน้าประธานติงกับมารยาอ่อยเขา ฟางจือ อย่าไปเสียน้ำลายให้กับคนแบบนี้เลย ตบมันสักทีก็จบ ทำให้มันรู้ว่าที่นี่ใครใหญ่ ใครกันที่มันต้องเคารพ <laughs> พี่โจกับหยินหยินก็ออกไปอบรมกันหมด ไม่มีใครมาคอยช่วยเธอแล้วล่ะ แกสองคนน่าโดนตบมากกว่านะ คิดว่าไหม ฉันขอเตือนพวกเธอไว้ก่อน อย่าคิดใช้กำลังกับคนอย่างฉัน โอ๊ย หวังต้าจี้ แกสู้กับฉันงั้นเหรอ ฉันยังไม่ทันได้สู้เลย รู้ตัวไหมว่าฝีมือเธอมันอ่อนมากๆเลย ไปไป หน่อย ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ เชียนเชียนลุมมันเลย นี่ พวกเธอเริ่มก่อนนะ ฉันไม่อยากเอาเรื่องพวกเธอ ทางที่ดี พวกเธอช่วยอยู่ให้ห่างๆฉันหน่อยจะดีกว่านะ ตุบ เท้าบรรลัยกัน โอ๊ย ง่วงชะมัดเลย มือชาหมดแล้ว หวังต้าจี้ทำไมแรงเยอะขนาดนี้เนี่ย ฮะ หวังต้าจี้ ฝากไว้ก่อนเถอะ ประธานติงครับ คุณต้องรีบมาจัดการให้ฟางจือด้วยนะครับ มีเรื่องอะไรกันอีกล่ะ ก็ฟางจือนะสิครับ ถูกหวังต้าจี้นักไลฟ์ที่มาใหม่ ตบเข้าที่หน้า จนหน้าเป็นแผลเลยนะครับ คงไลฟ์ไม่ได้แน่ๆ มันเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงทะเลาะกันได้ ก็ตั้งแต่หวังต้าจี้เข้ามา คนติดตามไลฟ์เธอค่อนข้างเยอะ เธอเลยทำตัวหยิ่งยโส อีกอย่างเธอก็ไม่กินเส้นกับฟางจืออยู่แล้วด้วยครับ เย่ชิว เมื่อคืน จู่ๆสองคนนั่นก็ทะเลาะกัน หวังต้าจี้แรงเยอะมาก ตบฟางจือหน้าคว่ำเลยครับ พอแล้วพอแล้ว คุณพูดอย่างกับนิยาย อีกเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการให้แล้วกัน เจ้าถั่วงอกน้อย แรงของเธอก็เยอะจริงๆนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น เธอทะเลาะกับฟางจืองั้นเหรอ พวกเธอหาเรื่องฉันก่อน ฉันไม่เคยยุ่งกับพวกเธอเลยนะ เย่ชิวบอกว่าหน้าฟางจือถูกเธอตบจนเป็นแผลใหญ่ เธอตบหน้าเขาเหรอ ฉันไม่ได้ตบหน้าเธอ แค่ถีบเท่านั้นเอง หนักกว่าตบอีกนะ <sighs> ไม่ต้องห่วงนะ พวกนั้นเริ่มก่อน ฉันจะตัดสินให้อย่างยุติธรรมก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะพี่โจ ประธานติงกำลังจะมาถึงแล้ว ถ้างั้นเรื่องนี้จะถูกตัดสินยังไง ก็แล้วแต่ประธานติงก็แล้วกัน ฮะ ไม่นะ โอ๊ย เจ้านายมาเองเลย แล้วเขาจะเชื่อฉันไหมเนี่ย ใครถูกใครผิด ท่านประธานต้องตัดสินให้อย่างยุติธรรมแน่นอน ไม่ต้องกลัวหรอก เอ๊ะ ทำไมหน้าพวกเธอ ฝีมือเธอนั่นแหละ ยังจะมาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอีก <laughs> หวังต้าจี้ ทำไมเธอถึงต้องทำขนาดนี้ด้วย แล้วต่อไปพวกฉันจะทำงานให้ท่านประธานได้ยังไงล่ะ ฉันไม่ได้ตบหน้าพวกเธอ ฉันแค่ถีบบั้นท้ายของพวกเธอเท่านั้นเอง และที่สำคัญ พวกเธอก็เป็นฝ่ายลงมือฉันก่อน ฉันแค่ป้องกันตัว เธอบอกว่าพวกฟางจือลงมือก่อน แล้วทำไมเธอถึงไม่มีรอยบาดแผลเลยล่ะ คนสองคนสู้เธอคนเดียวไม่ได้เลยเหรอ เฮ้อ ท่านประธานติง แล้วแบบนี้เธอสองคนจะไลฟ์สดได้ยังไงล่ะครับ ใช่ พวกเธอสู้ฉันไม่ได้ และถ้าฉันลงมือจริงๆนะ พวกเธอจะออกจากบ้านไม่ได้เป็นเดือนๆเลยแหละ โจเฉาหยาง ทำไมคุณไม่ดูแลคนของคุณให้ดีๆหน่อยล่ะ ไม่เคารพรุ่นพี่ก็ไม่ถือสาหรอกนะ แต่นี่ถึงกับทำร้ายคนอื่นแบบนี้ คุณไปเก็บคนแบบนี้มาจากไหนกัน พอได้แล้ว เธอคนนี้ ผมเป็นคนพามาเอง คุณมีปัญหาอะไรกับสายตาผมงั้นเหรอ เออ อ๋อ ประธานติง ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้นักไลฟ์สองคนหน้าเป็นแผล คงไลฟ์ไม่ได้แล้ว แบบนี้จะทำกำไรให้กับบริษัทได้ยังไงล่ะครับ หน้าเป็นแผล แผลจริงหรือแผลปลอมกันแน่ล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Husband I Want to Eat You แปลเป็นไทยว่าสามีฉันอยากกินคุณ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้แปลด้วยนะคะ